น้ำมันรู้สึกจะอยู่เส้นขวาโอเค ปั๊มน้ำมันจะอยู่ตรงสี่แยกพอดี รู้สึกจะมีตัวระเบิดหรืออาจจะไม่มี ไม่มี เอ๊ะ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  ใช่ไหมนะไม่น่า
อะไรอะ
ตัวระเบิดหรือเปล่า
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออ
เรียบร้อย เอาอีตัวบนหลังคาได้ไหม
ไปเติมน้ำมันทุกคน เด็กปั๊มลงมา
เติมได้เลยใช่ไหม
เอาอีตัวบนหลังคาลงไปกัน
เอาตัวบนหลังคาลงให้หน่อยปะ
ฮะ ได้ได้ได้แป๊บนึง
มันลงรถไม่ได้ โหยิงหัวนัดเดียวเพื่อน
โคตรเดือดโคตรเดือด
เติมน้ำมันเลย ทำอะไรกันวะ
เฮ้ยใครยิงใครยิง
กูยิง
ตกใจ
ไม่เต็มว่ะรถกูของมึงเต็มปะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวทำไมควันมันขึ้นแล้ววะ
เอา อันนี้คือ มันเติมได้แค่นี้เหรอนึกว่าจะเต็มถัง
น้ำมันมันมี limit ของมันอะก็คือมันจะรีขึ้นทุกชั่วโมงชั่วโมง อันนี้เติม2 คันไงมันก็เลยหมดเร็ว ไปปะ เจ๊ไปบ้านกัน
ขอที่ซ่อมอีกนะ
ที่ซ่อมอยู่บ้านเพื่อนหมดแล้วซ่อมไม่มึงไปสองได้ขับระวังระวังเอา ขึ้นทางนู้นเพื่อนทางนู้นคนขับอยู่ฝั่งนู้น
ใหญ่ หลงทุกทีเลยสัตว์
ไม่ใช่ GTA
นี่เราหาแล้วนี่
ขวาทุกทีเลย
นะเพื่อน
นายมั่นใจนะไปกับเราเลย adventure หน่อยนะ
ขับไปหาตัว A ตัว H อะตัว H
เทียบป้ายแค่นี้มึงก็ ชนไม่ได้
ไม่ ไม่อย่าไปโทษป้ายโทษที่ตัวมึงเอง
เฮ้ยอยู่บ้านมีอีก3 คันรวม4เป็น5 คันละ นึกว่าจะหารถยากนะเนี่ย ขับในเมืองระวังระวังนะมัน บางทีมันจะโหลดโหลดรั้วไม่ทัน ขับพยายามขับตรงกลางถนน
เดี๋ยวอันนี้รั้วเหรอ โอเคนะ
นี่ป้ายนี่ป้าย มึงเห็นบ้านเราปะดิ
เห็นดิ
เห็นหลังคาเลยเฮีย
นี่ Walking Dead เนี่ยทางนี้เนี่ย
ใช่แล้ว หึ
เอ้าโก้อยู่เหรอ อยู่วะ
เฮ้ย ทำไมแตกอ่ะ
หืม
ไอ้เหี้ย
มึงไปทำอะไร
เกิดอะไรขึ้น
วะ
แป๊บนึง
ระเบิดเหรอ
กูดู kill feed ก่อน
ตายเพราะอะไรวะ
ระเบิด
ระเบิดเหรอ
ไอ้เหี้ยระเบิดอะไรวะ ไม่น่าจะเป็นกูนี่แหละรถระเบิดหรือเปล่าชนเหี้ยอะไรวะ ชนน้ำปะ
ฮะ
ตกน้ำแน่เลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ตกน้ำเหรอ
อืม
adventure เลยหน่อย ไม
ทำไม่เชื่อเลย
เพื่อนกู
เดี๋ยวนะในศพมีอะไรกันมีอะไรกันบ้าง
โอ้แน่นอยู่แน่นตับเลยของกู
ของ ตรงไหนอ่ะ
เวรละ
อยู่ตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้ที่ตาย
จะจำได้ไหมจำตรงชนได้ไหม
จำได้จำได้ โอ้โทษทีว่ะไอ้เหี้ย
เกิดบ้าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดบ้านแล้วก็เอา
แม่งเอ้ย
ตำรวจไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีนะของอยู่ในรถตำรวจไอ้เหี้ย
เดี๋ยวของในตัว
ไอ้ที่กิน
ไม่มี
กูอย่าง
น้ำก่อน
ของแค่อยู่ในตัว
แน่นเลย อ๋อ
โอเค
โอ้โทษว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดว่า